อุ้ย อุ้ย ป๊าดโธ่
กัดอันนั้นจะขี้มันแน่
ฮะ เอา เดี๋ยว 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 กินจังซี่
มันได้กิน มันของซื่อ ฮะ มันบ่ได้กิน มันของ
โอ้ย มันบ่ได้กินเบ็ดเนี่ย
บ่ได้กินเบ็ด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมานานะครับ มาเบิ่งน้องผางซิดเบ็ดนะครับ อยู่สายาเตี้ยนะครับ บ่รู้ว่าสิได้ไปนะครับ ผมก็สิพาไปเบิ่งนะ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เอานะครับพี่น้อง ฝนสิตกเนี่ย เบิ่งนำกัน ป๊าดโธ่ ได้จักตัวแล้วล่ะนี่ ห่วย แม่นอยู่บ่ โมเตอร์มาหนึ่งก็ได้สองตัวแล้ว ฮะ <laughs> โอ้ ปลานิล โอ้ นี่ปลาตอดดีวะ น้ำเขียว มีน้ำมาเติมมันก็เขียว มันก็หลาย มันก็น่าสิท่วมหัวอยู่มั้ง น่ะ แพนตา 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 มาก็ได้ ต้องใจเย็น เอา เอา เงี่ยยังผาง
อาหาร
พุ่นน่ะ ปลา
หมักล่อ
หลายอยู่ แต่บ่รู้ว่าสิกินเบ็ดบ่กิน มีทั้งไซน้อยไซใหญ่ เบิ่งเอา ได้บ่หาง เอา <laughs> นั่น นั่น นั่น
ทำตัวได้ทีแรกนี่
นั่น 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 ฮะ ไอ้ปูมายัก
จังได๋
มา ข้อยสิย่างไปหามัน
เออ
ไปหามันของกัน เพราะว่าเบ็ดอีปูอีอันนั้นมันบ่เห็น ว่ามันเสียเปลี่ยน ตั้งหลายรอบมันก็บ่อยู่
โอ้ย เอาเสียดบัดนี้ โอ้ย ปลาแม่ โอ้ ปลาหลายขนาด ปลาได้ปูแล้วคือได้แต่ตัวใหญ่ๆ แท้วะ
คันอยากได้ตัวนี้นั่งทางพู้นนำเด้อ
จ้า เปลี่ยนหม่องนั่งเด้อ ไปเบิ่งอีปูแล้ว
หม่องอาย่อม หม่องไม่
เออ เจ้าคือได้แต่ตัวใหญ่แท้ข้อย เจ้าคือได้แต่ตัวใหญ่แท้ โอ้ บักตังกบเป็นหมาก เออ ปลาเจ้าคือได้หลายแท้
ได้แต่ตัวเดียวแล้วนะ
สองคนแม่ลูกบ่ อีทิพย์ต่างหาก เอ้อ อีติ๊บ น้องติ๊บ โอ้ย สู้แม่บ่ได้
เจ้าก็ห่อไว้อันตัวเดียวนะ
อันไหน ว่าอันไหน
แกขมิ้น แกขมิ้น เออ เจ้าก็ คนน้อยน้องไผบ่ได้ติดละดึกลงน้ำพู้น
ฮะ
เด็กน้อยมามืออ่อน
โอ้ ค่ะ นี่ไหม อันนี้เพิ่นปลูกรุ่นท่อได้ผาง เออ ดินฝั่งคูสาฝั่งขุนบ่ดี ต้องได้กวนเฮ็ดจังซี่ล่ะ เฮ็ดร่องน้ำ เวลาหน้าแล้ง ไอ้ปูเราได้มีตัวใหญ่ว่าผาง เออ เดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันนะครับ ว่าเฮาสิได้หลายปานใดพี่น้อง อุ้ย อุ้ย อ้าวโถ่
อากัดอันนั้นจะขี้มาเลย
ฮะ เอา เดี๋ยว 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 มันกินจังซี่
มันได้กิน มันของซื่อ ฮะ มันบ่ได้กิน มันของ
โอ้ย มันบ่ได้กินเบ็ดนี่
มันบ่ได้กินเบ็ดนี่ จับก่อนนะ
ปลาบ่กินเบ็ดเด้อ กินปีก กินครีบทั้งๆ โอ้ย สิดเบ็ด <laughs> นี่น้อง เอาไปทอดให้สั้นว่ากินนี่ พอได้อยู่นี่ทำฝ่ามืออยู่ พอได้ทอดกรอบ เอา ขึ้นไปน้ำกันครับพี่น้อง
เราต้องแนวทางเขา
ผมก็ได้อะไรล่ะ
ปลาอยู่ในสระ
ฮะ
ปลาอยู่ในสระ
<laughs> ไปเข้า เข้าบ้านบัดนี้
เอาถังถอดเลย
ฮะ อ่ะ
ใส่อันนี้มันหลุดออก
เข้าไปหาน้องสันว่ากัน มีเท่าบ่ มีแต่เตี้ย
เจ้าสิเบ็ดนี่เหรอ
เออ นี่ผู้ใดสิ
โอ้ ได้หลายเติบ
ได้หลายเติบอยู่
เอา
ให้ท่านว่า ไป เอาในบ้าน
ต้นนี้ดีปะ คนหากะเอา คนหากะเอาอันนี้ใหม่ ต้นนี้เด้ เป็นแมงไหม
ไม่ โอ้ย เราหางมันบ่
อ๋อ
แห้งเนาะ
แห้งเลย ส่วนหลายแล้วไม้บงนี่มันบ่ค่อยมีหรอกวะ อย่างเดียว ยามฝนแล้ว เดือน 7 น้ำสลายเลย
บ้าน
นี่มีบ่
มีบ่
มีอยู่ มีอยู่นั่นน่ะ งา
มีบ่
มีอยู่ เอียวเอียวรถไปหน่อย
มันงาใดนั่นเด้
พุ้นทางพุ้นไหม ทางเหนือพุ้นนะ ง่าทางเหนือเป็นกบต้นตัวนี้แหละ
โอ้
เดี๋ยวเราลงไปนะ ส่องเบิ่งมันยังอ่อนอยู่ แต่ว่าต้นนั้นมันอ่อนอยู่ แต่ว่าแมงไหม ไป
เห็นไหม เห็นไหมขี้เหล็ก
เห็นว่าอ้ายในง่านี่เห็นบ่ เห็นบ่ มันยังอ่อน เห็นบ่ แถวนี้เห็นบ่
เนาะ
มันอ่อนอยู่ เออ
เดี๋ยวเราพาถ่ายไป
อ้ายสิขึ้นบ่
ฮะ
อ้ายสิขึ้นบ่
เออ
ไป พอได้แกง พอเอาเมือพอได้แกง บ่แซ่บ แต่อยู่บ้านน้องนะ มันขมขม แม่นอยู่ว่าผักขี้เหล็กขม แต่ว่าต้มจั่งใดก็มันยังบ่เซาขมแหม มันบ่คือจั่งซี้ อันนี้ต้มประมาณสามสี่น้ำ แล้วก็คือบ่ขม ผักขี้เหล็กนี่แหละ บ่ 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 หล่นแล้ว เดี๋ยวหนูเอาโทรศัพท์ก่อน
ไฟโซลาร์เซลล์มามันบ่ดี
จ้ะ
เอ้ย บ่ได้ขึ้นฮอดมันมาสำบาย
มันบ่แดด มันบ่เห็นเนาะ
ซ่อมดู มันละ 4,000 5,000 เท่านี้
คือบ่เอาไฟเข้ามาแบบ
ไฟอยู่ตาย
ยันจ้ะ ยันเอา พ่อใหญ่เพิ่นก็มายืมรถเมือ เข้าบ้าน รถเพิ่นยางฮั่วว่าซั่น <laughs> ยางฮั่วแหม แปะปานหยัง
สาดไฟ
เอาโทรศัพท์เราไปสากว่าซั่น มีขุยจิโป่มน้อยเปื้ออยู่
ไหนเอ่ย
นี่น่ะ แม่น ขุยจิโป่มเต็มอยู่ พุ้นน่ะ ขุยจิโป่มแหม อันนี้ก็แม่น แต่ว่ามันขุยน้อยเว้ย พุ้นน่ะ
เออ มันมีครับ
พุ้นน่ะ หลายพุ้นน่ะ ขุยจิโป่มเต็มอยู่ แต่ว่ามันจะโตน้อย หลายไหมอ้าย ขุยจิโป่มนะ เอาอีก น่ะ ทางเหนือพี่อ้ายยังบ่ถึงแม่นบ่ พี่น่ะ ทางพี่น่ะ ทางหน้า ทางหลังไอ้พี่น่ะ เห็นบ่ ยอดงามงาม ยอดอ่อน เอาบ่ได้ติ แถวนั้นก็แม่นพี่น่ะ เนี่ย ทางเหนือพี่ก็แม่น ทางหลังอ้ายแหม เออ ทางเทิงพี่พุ้นน่ะ อ่อมใส่หนัง แกงใส่หนัง แม่น มื้อเฮามามื้อนั้นมันอ่อนแฮงเท่านั้น เอาง่ายอีก อ่อมใส่หนังกับแกงใส่ปลาหมึก แซ่บๆ ย่าลาวแกงสู่กิน แซ่บ แกงใส่ปลาหมึกเป็นแห้ง อ่อมใส่หนังแหละ ก็แซ่บอยู่ แต่ก็แซ่บไปคนละแบบ หนังแล้วมันเคี้ยวยาก หย่ำยาก แต่ปลาหมึกมันแซ่บเด้อ้าย เออ ทางหลังอ้ายพี่นะ ทางหลังอ้าย ทางข้างเด้อพี่แม่ แต่ย่านอ้ายเอาบ่ได้ดอกติ มันง่าน้อย ย่านมันง่ามันหัก มันน่าเหยียบไป
ข้างหลัง
เดี๋ยวน้องสิซี้ให้เบิ่ง
เนี่ย
แม่นทางนี้นะ ทางพี้นะ ปีนบ่ได้ก็บ่ปีนเด้ ได้บ่ล่ะ
ฮะ
ปีนได้บ่ เออ ทางนี้แหละน้องว่านะ เออ เอาได้ก็เอา เอาบ่ได้เลยอย่าเอาเด้อ ย่านง่ามันน้อย อย่าให้เหยียบ มันหัก เอาจังไหนแล้วพอแล้ว ง่ามันน้อยเพราะมันล้มอยู่ พอแล้วล่ะ ลงมา เอา พอแล้ว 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 ลงมา ลงมาได้ปะ ค่อยๆ เลย ค่อยๆ ค่อยๆ แต่ว่าต้นขี้เหล็กมันหยาบดีดอกวะ มันบ่คือต้นนั้นแนวอื่นเลย
มันคือแนวอื่น
หยาบ
เออ
เอาลงมาเลย ฮึบ
เอา ข้างปิด ใบอันนี้ก็เอาบ่
เอา มันมันเด้ ย่าว่า
ฮะ
มันมันเด้
บ่
แม่น ย่าเรายังเอามันนั่นน่ะ
คือบ่เบ็ดไปเป็นนั้นโลด
ได้
บ่ต้องหูดไหม
มันก็แข็งเด้
แม่นบ่
แม่น เห็นอันนี้เมือแล้วเขาก็จะล้างต้มด้วยนะ ก็สบาย
อ๋อ เดี๋ยวแต่ต้นเบียก็มีเด้
แมงไหม ยอดมันมา
ยอดมีแมง นี่เนาะ ก็พอได้อยู่นี่ ปวงไม้กันฝนตกเดี๋ยวคัก พอได้แกงอยู่ครับ ขี้เหล็ก มันเข้ามาเก็บเหมือนพอดีเนาะ
แม่น มื้อนั้นมื้อเฮาเก็บ
แกงใส่
มื้อนั้นเฮามาเก็บอันนั้นเลย มันกำลังเป็นยอดอ่อนๆ ใช่ไหม
แม่น
แต่อันนี้ก็ได้คือกัน
ได้กว่าผู้กี่ปม
ไปเบิ่งดิ
นี่จ้ะ
นี่เด้
เออ
เห็นปะ
ตัวน้อยเนาะ
แม่น พุ่น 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 พุ่น
หอยขี้โปม
แต่อยู่บ้านนอกเพิ่น บางบ่อนมันขุยใหญ่เพิ่นก็ขุดได้ยามนี่นะ
นั่นได้ทำได้ละ
พอดีแกง
ได้เครื่องกระต่าเนาะ
เพราะว่าเฮาต้มแล้วมันก็จะบ่หลาย ก็พอดี พอดีกิน
สิไปเอาบัก
คาบหนึ่งว่า
พริกบ่
ว่าสิไปหาเก็บบักพริกในนายายแดง เพราะเพิ่นไปบอกให้ไปเก็บหั้นนะ มันสุกหลายแล้วก็เลยว่าสิเก็บ จะตากแห้งไว้หั้นนะ
เออ
ตากแห้งไว้
ไปเบิ่งบักพริกนายายแดงนะพี่น้อง ซ้ำได้ออกมาแล้ว
ตอนนี้เราก็เลาะมาฮอดนา มาแวะเบิ่งหมากอึ บ่ทันแก่ บ่ทันแก่อ้าย
ถั่วจนแก่
แต่ว่าหมากถั่วแก่เบิดเลย บ่ได้ออกมานาโดน ป๊า พุ่นน่ะ เครือเดียวนี่สอยอยู่
เนี่ย
พุ่นน่ะ กองอยู่ เห็นว่าบ่ได้ออกมานา ถ้าพุ่นแฮงแก่คัก หมากสาลีเบิดแล้วบ่พากันออกมา มันก็เอ้ยยังครบปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 เออ ยังครบอยู่ ยังครบอยู่ 14 15 ตอนนั้นยังครบอยู่ วันนั้นเขาปิดไง หน่วยหนึ่ง 16 หน่วยเลย นับมาจากหน่วยใหญ่ โอ้ย มันแก่มาละ
เก็บของ เก็บของ
เออ เก็บเอาเข้าไป ใส่ผัดกะเพราก็แซ่บอ่ะ
เฮาก็ห้อง
บ่ออกมานา อันนี้ก็ประมาณ 3 มื้อก็แก่อีกแล้ว <laughs> บ่ได้ออกมาเลาะนาเด้ ข้าวโพดเบิดแล้วก็คือแบบว่าบ่ได้ออกมานาดุ
แก่เบิดแล้วอันนี้
มื้ออื่นวะ ให้เครือมันเหี่ยวกว่านี้ก่อนไหม ให้เครือมันเหี่ยวกว่านี้ก่อน แม่น อีกจักมาจักทิตย์หนึ่งก่อนอ้าย มันค่อย เวลาเราปิดเข้าไปมันจะได้อยู่ มันจะได้ เราบ่กินก็มันจะบ่เน่าหั้นนะ
แม่นบ่
แม่น
เสียดายเด้อ หล่นถิ่มบักหลายเลยครับ
ม่วงกระดกคัก
เสียดายมันหล่นถิ่มบักหลายเลย
แม่น คันมันบ่หล่นถิ่มแฮงดกกว่านี้ อันนี้จะเป็นม่วงพันธุ์ใหญ่หน่อยเนาะ มันคือใหญ่ไวทีน้อยเนาะ เฮาบ่ได้ออกมาหล่น
นี่หล่นถิ่มครับพี่น้อง
อันนี้จะเป็นมะม่วงพันธุ์ใหญ่แฮงอันนี้นะ หน่วยเดียวเป็นโล 2 โล
มันบ่จับเท่าปีกายนะ ไอ้ว่ามัน
กว่าอยู่ หลายกว่าอยู่
บ่
แม่น หลายกว่า เพราะว่าปีกายนี่ทางนี้บ่ได้เป็น ได้เป็นแต่ทางนั้น กะร่วง กะร่วงหลายอะ พู้นน่ะ ใหญ่ไหม
ไปเบิ่ง คิดมาหน้า แม่จะน่าอยากเกี่ยวจริง
แม่น หมากถั่วเฮาอยู่พุ่นกะ บ่มีไผเก็บกินได้ยายเตียวอะ หมากถั่วเฮาปลูกไว้อยู่นายายเตี้ยนะ ไปเอาบักนาวเมือไว้เลย ได้ไปเอาบักนาว บ่มีบักนาวกินละ อยู่ที่แห้งแก่คักพุ่นน่ะ เหี่ยวเบิด พุ่นน่ะ มันเหี่ยวหมดแล้ว อีกอย่างเฮาก็บ่ได้หดน้ำเด้พุ่น อ่ะ จับกล้องมาสิจับ มันบ่เป็น
นี่เขาบ่หดน้ำมันจะได้กินอีกอยู่เนาะ
แม่น เห็นบ่ มันเป็นดอกใหม่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ หดน้ำมันก็เหี่ยวแล้ว
มันก็พอได้อยู่ เป็นดอกใหม่อยู่เนาะ
แม่น เป็นดอกใหม่อยู่ เอาบ่หดน้ำมันก็เหี่ยว
ได้อยู่ มันได้ออกมาหน้าไหนนี่
หลายว่าหลายมื้อแล้ว เป็นทิศเป็นทิศปลายแล้ว ก็แต่เอามาข้าวโพดนั่น
หวาน หวานอยู่
เอาข้าวโพด ข้าวโพดเบิดก็เลยบ่พากันออกมา
มันเกี่ยว มันเกี่ยว
มันเกี่ยวไปเบิ่ง มันจะได้เฮาเข้าไป
เหี่ยวได้ซุ่มน้องนั่นล่ะ เหี่ยวได้ซุ่มน้องกวนนั่นล่ะ
มันยังมีอยู่
นี่ นี่ซุ่มท่านได้กวนเนี่ย ซุ่มน้องกวนมันเลยเหี่ยว
กล้วยเครือแล้วมันสุกออก
เนี่ย เนี่ย ไป อ้อมไปทางพุ่นก็ได้ไป
นี่เหรอ
แล้งคักนี่ ฝนบ่ตก
ฝนก็บ่ตก เดี๋ยวก็ ฝนตกสองมื้อมันตก มันตึงปะ
เนี่ย นี่ใช่ บ่หลายนี่ตึง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับพี่น้อง ฟางกะดังไฟ ต้มผักขี้เหล็ก เออ
ล้าง
ล้าง ล้างแล้วก็ต้มเนาะ อ๋อ
เวลาลูกเจ้าตื่นละ
ฉันว่าก็ตื่นแล้วล่ะ
ยินเสียงเด้
เออ ได้ยินเสียงเข้ามา
เดี๋ยวแม่ล้างนี่ก่อนนะ ก่อนแม่พาไปย่าง
ต้มผักขี้เหล็กครับพี่น้อง อ้าว มาแล้ว
บ้า
ป๊าดโถดู ป๊าด ใส่ เฮ้ย เอามาให้มันเบิ่งดู ป๊าดโถเดี๋ยว เอามาเบิ่งดู หางเลย
เห็นแล้ว
ป๊าด ป๊าดโถ
มา มา
ป๊าด ป๊าดโถดูลูก
ป๊าดโถ เฮาสิแกงใส่ บ่แม่ แกงใส่ปลาหมึกเนาะ ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว รู้เบิด นายก็กินบ่เบิด ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
เห็นแต่คำผางมันเอามันคุณ
แซ่บคือเก่าเนาะ
แซ่บ
เอาใส่กลับไป ป๊าดดูลูก ป๊าดเถอะดูลูก
เอาบ่ เอาบ่
มันหยังลูก
เอาบ่ เดี๋ยวสิมื้อแลงพุ้นละ ค่อยสิได้กินเนาะ
ต้มซะ
ค่อยต้มนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากัน น้องผางเฮ็ดจั่งใด
คันอยากก็บ่ต้มมาเด้อ ก็แล้ว
แม่น
ต้มชั่วโมงหนึ่ง บ่พอชั่วโมง หดสองน้ำแกง อยากก็พอดี
มันได้แม่ต้มจักน้ำ
ต้มสองน้ำคราวเดียว
พอดี
พอดี คันจืดหลายก็บ่แซ่บ
มันบ่มี มันบ่ขมก็บ่แซ่บเด้
แม่น
ต้องให้มันกินได้
มื้อนั้นพอดีบ่ มื้อนั้นต้มมาโดน เอาน้ำค้างใส่หม้อไว้
ค้างใส่หม้อไว้ เดี๋ยวให้น้องผางเฮ็ดนี่ก่อน เฮาค่อยว่ากันนะพี่น้อง เดี๋ยวผม
ไปเบิ่ง
ขอตัวไปเอาพริกก่อนเด้อครับพี่น้อง
เจ้าเคยเห็นว่าวบ่
ท่านว่าของตัวตื่น น้องผางกันอยู่ช่วงนม
ป้าถูดู ป้าถูดู
บ๊ายบายก่อน
บาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ป้าถูดู ต้องจุ๊บนะ
เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งนะครับ ว่าน้องผางจะเฮ็ดสูตรใดนะครับพี่น้อง เอา แล้วพบกันใหม่ครับ EP หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย